ปกติทีมป้องกันเนี่ยจะวิ่งกันตีห้าครึ่งของทุกวันพุธอยู่แล้วเราวิ่งได้ถึงขนาดนี้ก็ประมาณสองเดือนแล้วครับวันนี้เนื่องจากว่ามีนักวิ่งหลายคนถามมาผมก็เลยนัดหมายว่าวันพุธตีห้าครึ่งมาเจอที่สนามหน้าเมืองนะครับ ส่วนในวันพุธหน้าจะไปที่สถานีบขส
ครับ
ไปตั้งต้นตรงนั้นเพื่อว่าจะได้เปลี่ยนบรรยากาศแล้วก็ทีมป้องกันก็จะได้รู้เส้นทางในสถานที่ต่างๆกันครับ
ครับ
วิ่งวันนี้นอกจากว่าจะได้ ชวนนักวิ่งมาวิ่งส่งเสริมสุขภาพแล้วนะครับ city run เนี่ยจะเป็นประโยชน์อย่างหนึ่งสำหรับคนทำงานก็คือว่า วิ่งไปตามทางนั้น พี่น้องประชาชนแม่ค้าแม่ขายก็จะได้ฝากเรื่องมาว่ามีปัญหาอะไรบ้างอย่างตอนสายวันนี้ผมก็จะไปดำเนินการเลย ทั้งที่ในถนนหน้า หน้าพระธาตุนะครับก็จะมีร่องอยู่ตรงนั้นก็จะรีบปิดเลยแล้วก็ที่ซอยอำนวยสุขที่ในชุมชนพะเนียดก็จะไปดำเนินการเลยในแล้วจะมีอีกจุดหนึ่งก็คือมีขยะตกค้างอยู่ตรงนี้ตรงนี้ก็แก้ไขได้ครับก็มีสามเรื่องที่จะทำให้เลยในตอนสายวันนี้ครับในขณะนี้เราวิ่ง city run เนี่ยเนื่องจากว่าเราใช้เวลาไม่ไม่มากก็คือครึ่งชั่วโมงถึงไม่เกินชั่วโมงหนึ่งแล้วก็จะได้ไปทำภารกิจกันต่อส่งลูกไปโรงเรียนบ้างไปทำงานกันบ้างแต่ว่าหลังจากนี้นั้นก็เราจะจัดที่คุยกับชมรมวิ่งหลายๆคนไว้ว่าจะจัดที่ทุ่งท่าลาดนะครับอาจจะทั้งห้ากิโลและสิบกิโลในทุ่งท่าลาดนั้นเป็นการจัดแบบ ไม่ไม่ต้องออกไปข้างนอกก็คือจะไม่รบกวนการจราจรครับ
อืม ทีนี้โยงไปถึงถึงชุมชนตอนนี้
ครับ
ออกกำลังกายรับไข่เรา
ครับ
kick off ไปแล้วเราติดตามผลกันยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ก็มีความคึกคักนะครับลานลานเต้นทั้งหมดยี่สิบหกลานทั่วเขตเทศบาล เอ่อก็เอ่อ อนุญาตให้ใช้โรงเรียนด้วยทั้งศูนย์ดับเพลิงด้วยก็ใช้กันเต็มที่นะครับในขณะนี้ก็เมื่อวานก็ที่โรงเรียนท่าโคตรก็ส่งรูปมาแล้วที่ ชุมชนป้อมเพชรนะครับที่ดับเพลิงคูขวางตอนนี้ก็เต้นกันพร้อมกันทั้งยี่สิบหกชุมชนแล้วและเป็นหน้าเป็นที่น่าดีใจนะครับว่ามีในชุมชนนั้นออกมาเต้นกันเป็นจำนวนมาก ด้วยความสนุกสนานแล้ว ผมก็คิดว่าการทำโครงการนี้จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งถ้าจะมีที่อื่นเนี่ยนำไปขยายผลนะครับเพราะว่าตามที่เราทราบอยู่แล้วว่างบประมาณในการป้องกันโรคเนี่ย เมื่อเทียบกับการรักษาโรคเนี่ยมันต่างกันหลายเท่าตัวเพราะนั้นเราใช้งบประมาณในการส่งเสริมสุขภาพในการป้องกันโรคเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดสำหรับในการใช้ทรัพยากรของเทศบาลครับ
ครับ ทิศทางทิศทางในเรื่องของการออกกำลังกายหลังสภาพโควิดที่ออกมาขนาดนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิ่งเรื่องของการ การบริหารหรืออะไรน่าจะมากที่สุดไหมฮะ
มี การตื่นตัวเป็นอย่างมากครับและก็สถานที่แห่งนี้ที่ริมคลองหน้าเมืองนะครับในขณะนี้เราก็กระจายข่าวไปแล้ว ทีมชมรมเยาวชนต่างๆก็ส่งกันเข้ามาว่า วันเสาร์นั้นผมจะจัดที่ให้จัดที่ให้จัดอุปกรณ์ต่างๆให้ตามที่ต้องการที่ส่งกันเข้ามาแล้วก็จะตรงนี้นะครับว่าอยากจะทำอะไรบ้างและเราจะสรุปอีกครั้งที่ส่งมาแล้วตอนนี้ก็มีร้องเพลงนะครับแสดงดนตรี แข่งสเก็ตนะครับแข่งแข่งนกแก้วอิสระ แข่งเต้นเกาหลีแข่งลำโนราครับแล้วก็แข่งแต่งแฟนซี ซึ่งผมจะจัดให้ให้ ทั่วทุกกลุ่มทุกชุมชนแล้วก็ทุกชมรมก็ขอให้ช่วยกรุณาแจ้งมาทางที่เทศบาลหรือว่าที่ที่สธนะครับเราเราค่อยๆรวบรวมแล้วก็เริ่มนำร่องและถ้าจะมีมากกว่านี้ก็เราจัดให้ทุกคนครับ
ก็คือลานริมคลองหน้าเมือง
ลานบริเวณนี้นะจะมาเต้นเต้นบีบอยมาเต้นเกาหลีหรือว่าจะมาแข่งแข่งนกแก้วอิสระซึ่งต้องใช้พื้นที่เยอะที่นกต้องบินออกไปแล้วบินกลับมาเนี่ยมาใช้ที่ตรงนี้ได้เลย